สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่กับเด็ดชีเฮดเหมือนเดิมเหมือนเคยเนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ ลงคลิปเกี่ยวกับการเตรียมแปลงปลูกพริกในนาข้าว แล้วก็ คลุมฟางข้าวบนแปลงพริกนะครับ ผมก็ได้บอกรายละเอียดไปหมดแล้วนะครับนะครับ มาถึงวันนี้ครับเราเตรียมพร้อมแห่งขั้นตอนหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับที่เราจะได้ปลูกพริกในนาข้าวเลยนะครับ ผมเอานาข้าวมาเป็น เป็นแปลงพริกนะครับ หลังจากที่คลุมเฟียงเสร็จนะครับ ผมก็ได้ทำหลุมนะครับ เอาไม้เคลียร์หลุมบนแปลงพริกนะครับ เคลียร์เป็นหลุมเป็นหลุมนะครับ ระหว่างต้นระหว่างแถว ห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับ นี่ครับแปลงหนึ่งก็มีอยู่สี่ต้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ไปเป็น เป็นแปลงเป็นแปลงจีนะครับ พอคงจะบ่ชัดนะครับ เพราะว่ายังบ่ได้ปลูกเดือนะครับ หลังจากนั้นครับ ผมได้เคลียร์หลุมเสร็จครับ ผมก็จะเอาน้ำน้ำเข้าเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาน้ำเข้าแล้วก็เฮือท่วมเป็นไหนาเลยนะครับ ไหนาหนึ่งกับปิดขนาหมดเลยนะครับ เอาน้ำเข้าเฮือท่วมเลยครับ เหมือนเราทำนานั่นแหละครับ พอดีผมมีลำเหมืองครับลำเหมืองติดติด ครับนาของผมนะครับ ยังมีน้ำใจอยู่นะครับ ผมก็เอาน้ำเข้าครับ คนใดที่บ่มีน้ำจากลำเหมืองมีสระมีหนองมีบึงก็สูบใส่ได้นะครับ เอาน้ำเข้าท่วมแปลงเลยนะครับ ผมก็ทำเป็นทุกรุ่นทุกรุ่นมาจี้นะครับนี่ครับพอรุ่นที่สามครับ ก็ปลูกไปแล้วนะครับ รุ่นที่สองทุกปูนะครับ รุ่นแรกเขียวๆปุ่นนะครับสามรุ่นผ่านไปครับนี่รุ่นที่สี่ครับกำลังจะเอาน้ำเข้าให้ท่วมหลังแปลงเลยนะครับ ถ้าคันนาคันใดที่มีหูหัวเขาก็ปิดเลยนะครับนี่ครับเอาน้ำเข้าท่วมหลังแปลงเลย หลังจากท่วมหลังแปลงเสร็จครับให้นี่เสร็จแล้วนะครับเขาก็ระบายไปแหมให้หนึ่งครับ เป็นให้นาให้นาไปเลยนะครับ เพราะว่าสวนพริกของเขาครับใจให้นาเข้านะครับ เป็นแปลงพริกนะครับ มาทำเป็นแปลงพริกครับนี่ครับ นี่ท่วมหมดแล้วครับให้แรกเนี่ยนะครับให้แรกยังท่วมหมดแล้วครับเขาก็ระบายมาให้ที่สองครับนี่ครับปล่อยเป็นเต็มนะครับ ถ้าท่วมหลังแปลงเสร็จก็ระบายไปให้ที่สามเลยนะครับนี่ครับ วิธีให้น้ำในแปลงพริกก่อนที่เขาจะเตรียมปลูกครับ หลังจากที่ เขาเฮือน้ำเสร็จครับเขาก็รอเวลาครับ ประมาณสักสี่ห้าวันครับดินเสร็จตัวเขาก็ เอาพริกมาปลูกเลยครับเอาต้นกล้าพริกมาปลูกเลยนะครับต้นกล้าพริกของผมก็เพาะในถาดหลุมนะครับ แล้วก็เพาะในถาดเพาะในแปลงดินก็มีนะครับ วิธีปลูกครับผมก็จะทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันต่อไปนะครับวันนี้ก็เอาน้ำเข้าก่อนนะครับท่วมหลังแปลงเลยเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องครับง่ายจี้ง่ายๆครับเหมือนเราทำนานี่แหละครับนี่ครับพอนี่รุ่นที่สามครับนี่ครับแปลงหนึ่งก็สี่ต้นนะครับระหว่างต้นระหว่างแถวสี่ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ นี่ครับในห้องนี่ก็หกสิบเซนติเมตรครับเวลาเก็บจะได้ง่ายครับโอกอีหนังเก็บนะครับนี่รุ่นที่สามครับรุ่นที่สองรุ่นแรกนี่เขียวๆปุ่นนะครับ รุ่นแรกครับออกเขียวๆแล้วครับนี่รุ่นที่สี่เนี่ยครับอ่ะสาระดีๆครับ มีสาระดีๆจี้กับพ่อแม่พี่น้องก็แชร์ไปให้ผมจิ้มเน่ครับประกาศขึ้นไหมครับขอบคุณครับ